ดูดิไปเดินผ่านนะว่าซื้อของยัง พอเดินซื้อของก็โบกมือพี่เลย เพราะเธอคือดวงใจ มา เพราะเธอคือดวงใจ ใจ
จากสำนักงานจัดหางานพื้นที่4ครับ ขอตรวจใบอนุญาตทำงานแรงงานต่างด้าวหน่อยครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับแต่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ในระบบว่าเขาเป็นลูกจ้างประเภทไหนนะครับ ก็จะมีประเภท กรรมกรกับประเภทกรรมกรขายของหน้าร้าน แต่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปในระบบแล้วก็ตรวจสอบนะครับ
ว่าเขา
ที่อยู่ในซอย 50 นะครับรามคำแหง 50 ซึ่งด้านนี้เราก็เฝ้าดูพฤติกรรมมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วนะครับ ก็จะเป็น2คนเนี้ยที่อยู่ร้านตลอดเวลาจะมีข้ออ้างบอกว่านายจ้างไปธุระไปอะไรไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไม่เคยมีคนไทยอยู่ร้านเลยนะครับ ก็นี่คือเราก็วางแผนกันมากว่า 2 เดือนแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับที่ว่าจะ ไม่อยู่ตอนที่เราเข้ามานะครับ ก็เป็นว่าจับ ได้นะครับทั้ง ตัวลูกจ้างสองคนนะครับสัญชาติเมียนมา ในความผิดตามมาตรา 8 ของพรบการบริหารจัดการการทำงานต่างด้าวนะครับ ส่วนนายจ้างนะครับนายจ้าง ที่นั่งอยู่นั้นก็นายจ้างโดนมาตรา 9 นะครับ ก็โดนมาตรา 9 2 กระทงนะครับกับตัวนายจ้าง ก็เป็นการจ้าง เป็นนายจ้างจ้างคนต่างด้าวให้ทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่จะทำได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านอธิบดีนะครับขอขอบคุณท่านพิเชษฐ์ ทองพันธ์อธิบดีกรมการจัดหางานนะครับ ที่อำนวยการให้ จัดหางานเขตพื้นที่ 4ดำเนินการเข้าจับกุมนะครับตรวจสอบจับกุมมาได้ในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับในการ อำนวยการในครั้งนี้นะครับจนสามารถภารกิจสามารถลุล่วงได้ด้วยดีนะครับ ก็ได้ตัว ก็ได้ต่างด้าวนะครับที่เราเฝ้าสังเกตการณ์มาเป็นเวลานานนะครับ ได้มาทั้งสองคนเลยทั้ง อาจจะเป็นเพศชายหนึ่งคนเพศหญิงหนึ่งคนนะครับ แล้วก็จะได้ตัวนายจ้างอีกนะครับนายจ้างคนไทยด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณจัดหางานพื้นที่ 4นะครับ ขอบคุณฝ่ายตรวจนะครับฝ่าย ตรวจของจัดหางานพื้นที่ 4นะครับที่ ลงไปดำเนินการนะครับ และก็ขอบคุณนะครับ ภายใต้การอำนวยการของท่านพิเชษฐ์ ทองพันธ์นะครับขอบคุณท่านมากนะครับที่ อำนวยการ บัญชาการด้วยตัวเองใน ภารกิจในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณมา ณ ที่นี้และขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆจัดหางานเขตพื้นที่ 4ทุกท่านด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกวันนี้ก็ภารกิจลุล่วงนะครับ ด้วยดี